มาแล้วครับผมกับฟานไดร่างใหม่ล่าสุดนะคุณผู้ชมมีหลายคนเนี่ยอ้อนวอนหรือว่าขอผมทำคลิปรีวิวฟานไดแบบเยอะมากๆนะครับในคอมเมนต์คลิปล่าสุดอะมีแต่แบบฟานไดเหรอพี่พี่ลืมฟานไดเหรอครับพี่ <laughs> ผมอยากเห็นพี่รีวิวแล้วครับพี่ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วครับพี่โอ้โห ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าโคนามิเนี่ยมันเอาแพ็คมาแบบเยอะซะเหลือเกินจนกูเนี่ยทำคลิปรีวิวไม่ทันอ่ะคุณผู้ชมยังไงก็อดใจรอไว้ด้วยนะครับผมแต่สุดท้ายมันก็มาถึง EP ฟานไดสักทีนะคุณผู้ชมและสุดสไตล์การอัพนี้บอกตรงว่าผมไม่ได้อัพเกี่ยวกับเกมรับหรือว่าการแย่งบอลกับความดุดันเนี่ยตันร้อยนะคุณผู้ชมสูตรสไตล์การอัพนี้จะเหมาะสำหรับการ speed เล็กน้อยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราอัพการแย่งบอลหรือความดุดันตันร้อยเนี่ยการ speed เนี่ยมันจะน้อยมากๆนะครับซึ่งกองหลังการ speed เนี่ยมันก็จำเป็นนะคุณผู้ชมถ้าไม่มี speed เลยเนี่ยมันก็สู้กองหน้าแบบแทงทะลุช่องแบบความไวอ่ะไม่ได้หรอกแค่นั้นแหละสูตรสไตล์การอัพนี้ผมคิดมาอย่างดีแล้วจริงๆนะคุณผู้ชมนั่นก็คือ 7 7 14 ครับผม7 7 14โอ้โหแม่งเลขสวยจัด7บวก7ก็เท่ากับ14นะครับเนี่ยจะตันอยู่ที่104นะฮะชีบูธก็แนะนำเป็นดูริงโอ้โหไม่รู้ว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับผมมันจะ combo กับสูตรสไตล์การอัพด้วยนะคุณผู้ชมจะเสริมกับเกมรับ tackling การแย่งบอลแล้วก็การ speed นะครับผมต้องเสริมหน่อยเว้ยการ speed เนี่ยขนาดเสริมแล้วนะผมคิดว่ามันยังน้อยเลยเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้เราอัพเกี่ยวกับการ speed มาแล้วนะครับผมดู87อ่ะคุณผู้ชมถือว่ายังน้อยนะเนี่ยถ้าเราเนี่ยเอาไป boost เกี่ยวกับการแย่งบอลความดุดันให้มันตันร้อยหมดเนี่ยการ speed เนี่ยมันจะน้อยไปยิ่งกว่าเก่านะคุณผู้ชมผมก็เลยแบบเอามาเสริมให้มันน้อยเนี่ยให้มันแบบอย่างน้อยมันก็ปานกลางก็ยังดีนะครับเกี่ยวกับการ speed ให้มันเป็น87เกือบ90ก็ยังดีนะคุณผู้ชมแล้วดูส่วนสูงแม่ง193โขกดีอย่างแน่นอน 100% ลูกกลางอากาศเนี่ยผมเชื่อว่าฟานไดทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมแล้วดูสไตล์การเล่นบิวอัพเป็นสไตล์การเล่นที่ผมชอบ มากๆนะครับยิ่งกองหลังนะคุณผู้ชมผมแนะนำให้มีบิวอัพ1ตัวอย่างน้อย1ตัวก็ยังดีถ้าไม่มีบิวอัพเลยเนี่ยใครล่ะครับมันจะคอยอ่านเกมแบบช่วยลงมาแบบดูอ่ะ <laughs> กูจะอธิบายยังไงดีวะเอาง่ายใครเล่นฟุตบอลในชีวิตจริงจะรู้นะครับว่าบิวอัพเนี่ยควรเล่นยังไงนะคุณผู้ชมมันจะคอยแบบเป็นกองหลังตัวสุดท้ายคอยอ่านเกมให้เราอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมส่วนมากก็จะใช้ The Destroyer ใช่ไหมแต่ผมแนะนำมีบิวอัพติดตัวไว้สัก1ตัวก็ยังดีนะคุณผู้ชมเรามาดูความแข็งแกร่งกับลูกจัมป์ดีกว่าของแท้คุณผู้ชมความแข็งแกร่ง96สีเขียวเข้มใครล่ะครับจะชนน่ะสูงตั้ง190บวกและความแข็งแกร่งตัวใหญ่ด้วยโอ้โหมาดิครับกองหน้าเจอชนเจอเพชรแบบเนี้ยเสร็จฟานไดหมดนะคุณผู้ชมและลูกจัมป์เนี่ยการกระโดดยัง90สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะ ของแท้ลูกกลางอากาศเนี่ยผมเชื่อว่าไว้ใจฟานไดได้เลยคุณผู้ชมลูกหัวอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วน stamina ผมรู้สึกว่ายังน้อยอยู่นะครับ 85 สีเขียวเองนะครับเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นแบบเกือบ 90อ่ะคุณผู้ชมโอ้โหจะยืนเต็มเกมไม่ได้อย่างแน่นอนนะส่วนมากกองหลังเนี่ยมันต้องวิ่งเยอะๆเลยนะครับเนี่ยก็นั่นแหละมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับส่วน skill เนี่ยบอกตรงว่าครบเครื่องจัดคุณผู้ชมฟานได skill เกมรับตัวเกมมาแบบให้ครบเครื่องมากๆเลยนะครับเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสริมก็ได้นะ skill อ่ะแต่ถ้าใครจะเสริมเนี่ยผมก็แนะนำเกี่ยวกับ skill การส่งเพราะว่า skill เกมรับเนี่ยมันครบเครื่องไปแล้วนะครับผมนี่ skill การส่งก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ skill แย่งโหม่งskill แย่งโหม่งอีกหนึ่ง skill คุณผู้ชมที่ฟานไดเนี่ยตัวเกมไม่ได้ให้มานะมี heading ก็จริงแต่ถ้ามีแย่งโหม่งมาเนี่ยบอกตรงว่ามันจะขึ้นโขกสู้ได้มากกว่าที่ไม่มีการแย่งโหม่งอ่ะ <laughs> นั่นแหละจะสู้แบบกองหน้าได้สู้กองหลังได้แนะนำให้ใส่ด้วยนะครับเกี่ยวกับ skill แย่งโหม่งสำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมจะตันอยู่ที่104รอดูได้เลยนะครับว่าถ้าฟานไดอยู่ในทีมผมเนี่ยคุณผู้ชมเอาไปไต่ rank กองหน้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะได้เฉิดสักกี่ลูกจะได้ยิงสักกี่ลูกนะคุณผู้ชมจะเฉิดหรือเปล่าแล้วบอทจะเอ๋อหรือเปล่าแล้วสูตรสไตล์การอัพเนี่ยจะของจริงขนาดไหนนะฮะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วครับผมเกมนี้สุ่มเจอบาซ่าซะด้วยได้โปรดฝ่ายตรงข้ามขอเกมลุกแบบตัวติด meta เก่งๆได้ป่ะ3ตัวหน้าของนายอ่ะพอดีว่าฟานไดเกมนี้ผมมันห้าวอ่ะแล้วมั่นใจในสูตรสไตล์การอัพของผมจัดอ่ะแค่นั้นแหละ อุ้ยเด็กใต้เข้ามาดิครับโรนลโดอุ้ยนานๆทีมีคนใช้โรนลโดนะครับเนี่ยนานๆทีมีเห็นนะคุณผู้ชมก็มาดิครับฟ้องล่างนี้ก็เก่งนะคุณผู้ชมประมาทไม่ได้เลยนะครับเนี่ยดูทรงละน่าจะเอารามีนเนี่ยรอปั่นของโค้งบิดเคลเลอร์และส่วนพี่โดรอหาช่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจอฟานไดปิดตายแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าการไม่ได้เฉิดของโรนัลโดมันเป็นยังไงอ่ะเมื่อฟานไดผมปิดตายอ่ะคุณผู้ชมมา แมสกิ้งเลยแค่นั้นแหละรอดูนะครับว่าเกมนี้พี่โดจะได้เฉิดหรือเปล่านะคุณผู้ชมและดูว่าฟานไดของเราเนี่ย AI จะเอ๋อบอทจะเอ๋อสักแค่ไหนแล้วเราจะโดนยิงสักกี่ลูกนะฮะแล้วเราไปลุยกันได้เกมมาแล้วครับผมเกมนี้เล่นในบ้านเราซะด้วยต้องรอดูนะครับว่าเกมรับของเราเนี่ยจะเสียประตูสักกี่ลูกนะคุณผู้ชมในเกมนี้นะครับเมื่อฟานไดอยู่ในทีมนะฮะ เอาชิบหายอันนี้ก็แกล้งส่งพลาดไปแบบนั้นแหละเพื่ออยากให้ฟานไดดูก็รู้ว่ามันเฉิดหรือเปล่ามาดิรา มีนมาดิอุ้ยติดฟานไดนะตะกี้จบไม่คมใช่ไหมไอ้น้องเดี๋ยวให้พี่สอนไหมว่าการจบสกอร์มันควรเป็นยังไงดูไว้น้องการจบสกอร์มันคมอ่ะนิ่มๆเลยชิวๆชิว ฮะ เฮ้ยอะไรวะ มาดิครับผม มาวัดไปล่ะโรโดวัดไหม <laughs> เจอฟานไดกินนิ่มๆว่ะโอ้โห เรื่องการ speed นี่ไว้ใจครับผมผมอัพเกี่ยวกับการ speed มาด้วยนะครับผมสุดสไตล์การอัพอ่ะ บอกตรงว่ากองหลังมันก็ต้องใช้หน่อยนะครับเกี่ยวกับการ speed ฟ้อง ฟ้องฟ้องปั่นทำอะไร บุกมาพวก บุกมาโอ้ปาดแบบนี้นี่ครับไม่ต้องเฉิดนะพี่โด โอ้โห ฟานไดแบบติดตัวเลยนะครับเนี่ย วิ ยอต่อ ไม่ได้วะโอ้ยเกือบ มาดิบุกมาต่อบุกมาโอ้โหดูบอทวิ่งแซงโรนโดเลย เป็นไง ตัดพี่โดได้หลายดอกมากแล้วป่าจงนี้ ไม่ได้หรอฝั่งตรงข้ามมันเกมรับก็ดีเหมือนกันโอ้โหก็ยังติดฟานไดอยู่เหมือนเดิม ของจริง วิปาดนี่ไงไม่ประกบเองปาดนิ่มๆนิ่มๆนิ่มนิ่มไป 1-0แล้วนะครับผมฝ่ายตรงข้าม โอ้โหด้วยประธานเป้นิ่มๆมาส่วนฝ่ายตรงข้ามมันบุกผมเยอะก็จริงนะครับแต่มาเจอฟานไดผมเนี่ยสกัดดาวรุ่งอ่ะแค่นั้นแหละโอ้โหติดแม่งเป็นปลาท่องโกเลยสัตว์เอ้ยพี่โดกู <laughs> สงสารชิบหายเลยเกมนี้ถ้านายไม่เอารามินปั่นโค้งไกลเนี่ยนายคิดว่าน่าจะยิงผมไม่เข้านะฮะดูทรงละเพราะว่าพี่โดเนี่ยน่าจะไม่ได้ทำอะไรในเกมนี้อย่างแน่นอน 100% นะอ่ะบุกมา เนี่ยถ้ามันไม่เอารามินบิดอ่ะนี่ไง ก็ยังไม่ผ่านวิล่าครับผมฮ่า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 ฮะนี่ไงยังติดฟานไดยังไงยังไงยังไม่ได้ยิงโอ้โห เกมรับติดฟานไดบ่อยมากเลยนะคุณผู้ชมผมพลาดเยอะนะครับแต่ฟานไดผมไม่เคยพลาดให้เห็นเลยอ่ะแค่นั้นแหละบอกตรงนะครับถ้าครึ่งแรกตะกี้นะถ้าผมไม่มีฟานไดอ่ะผมน่าจะโดนไปหลายเม็ดแล้วนะฮะ ทั้งประกบพี่โดทั้งวิ่งแซงพี่โดโอ้โหทั้งวิ่งหาบอลก่อนอ่ะไม่ต้องควบคุมอ่ะบอลมันวิ่งแซงให้เลยอ่ะคุณผู้ชม AI ไม่เอ๋ออย่างแน่นอนนะครับผม ดูผมจะไม่บังคับฟานไดนะดูครับตอนนี้เขาประกบพี่โดอยู่ลามีนก็นี่แหละครับได้แค่ทำได้แค่นี้พี่โดไม่ได้เฉิดหรอก ถ้ามันไม่เอาลามีนปั่นเข้ามันก็ไม่ได้ยิงอ่ะ รอดูนะ ยังติดวิล่าอยู่มาบุกมา เนี่ยถ้ามันมาทางนี้ก็เสร็จคาร์ลอสอะครับผม บุกมาต่อ บุกมาต่อพวก นี่ไง ของจริงปะล่ะมาดูไว้ไอ้น้องการสวนที่แบบเก่งๆกูจะแทงไอ้ลูมินิเก้คือตะกี้ส่งให้ลูมินิเก้คือแล้วคือหลุดแน่คุณผู้ชม ผมบอกตรงว่าเกมนี้ผมไม่ได้แบบว่าตั้งใจเล่น 100% เท่าไหร่นะเพราะว่าอยากให้ฝ่ายตรงข้ามมันบุกมาเยอะๆไง อยากให้เห็นผลประสิทธิภาพของฟานไดให้ได้มากที่สุดในเกมนี้นะ เนี่ยเล่นไปกูบ่นไปเนี่ย ดูดิ พี่โดไม่ได้เฉิดเลยอ่ะดูดิ อ่ะเนี่ยยังติดฟานไดกินนิ่มว่ะครับดูดิ โอ้โหไม่ต้องบังคับอะไรมากมันวิ่งไปสกัดบอลให้เราแล้วอ่ะ บุกมาอีก กูก็อุตส่าห์โอกาสให้มึงบุกมาแต่ข้อเสียก็คือผมรู้สึกว่าฟานไดมันหอบแดกง่ายไปหน่อยนะร่างนี้
Una secuencia exquisita de toques veloces.
อ่ะไม่ยิงนักใช่ไหม ดูไว้บิด คัลเลอร์เขาควรทำยังไงดู
¡Qué pelota le puso!
ไว้ไอ้น้องบิดคัลเลอร์มันทำกันแบบนี้ รามินนายพยายามบิดหลายทีอ่ะแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้เนี่ยต้องทำให้ดูเนี่ยมันถึงจะทำเป็นจำนะจำแล้วนำไปใช้นะพวกเข้าใจปะ อ่ะบุกมาบุกมาทำอะไรได้ ยังไงจะบิดจะบิดอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะบิดนี่ไงบอกให้ทำเหมือนเมสซี่ตะกี้
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
พวก ถ้าได้ทำเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้ยิงหรอก
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
โอ้โห
Nada que hacer para el arquero.
ต้องให้ได้สอนการบิดว่ะ
Fue una definición brillante.
เนี่ยให้ทำให้ดูอีกทีปะ โอ้โหหลบไม่ได้ว่ะ
Se estira la diferencia, 2-0 es el marcador.
บุกมาเนี่ยจะ
El equipo está muy sólido ahora, manejando a su antojo el ritmo del partido.
พยายามจะแทงให้โรนัล โดแต่สุดท้าย ก็ ติดกองหลังอย่างฟานไดอะครับดูดิ ก็บอกแล้วว่าโรนัลโดไม่ได้เฉ
Ya están pensando en cerrar el partido sin mayores sobresaltos.
ิด จบกันเจอฟานไดผม
¿Para qué exponerse ahora, no?
Gullit
แทง สวย
decide abrirla por la derecha.
เปิดโบกแล้วกันเกมนี้ ไป แล้วโคกโอ้โหไม่ได้วะ
Dentro del área el segundo palo. Aleja el peligro de su arco.
วีล่าขอซัดไกลวีล่ารอดม่วงยัง ติดแล้วโอเคไม่ได้มุมผมอยากเตะมุมบอกคุณผู้ชมผมตั้งฟานไดมาโหม่งด้วยนะครับอย่าลืมนะใครที่มีฟานไดตั้งให้ฟานไดมาโหม่งด้วยนะครับมันขึ้นโขงดีมากเลยนะ
Forcejea y recupera el balón.
เข้ากลาง
Gullit.
แล้วจุดดับ
Bellingham.
โอ้โหดับไม่ผ่านว่ะบุกมา
Van Dijk marca muy firme y le roba el balón.
บุกมาถ้านาย ไม่ส่งให้โรนัลโด ก็ให้ลามินเฉิดแต่ถ้าลามินไม่เฉิดก็ไม่ได้เฉิด ดูดิฟานไดผมปิดตายอ่ะดูนะ
La abre por el sector derecho.
โอ้โหจะเจาะทาง ลามินอย่างเดียวเลยครับผมเพราะว่า
¡Qué bien lo vio! ¡Atención! Le entró al arco.
ทำอะไร นายไม่สามารถเจาะทางโดได้หรอกแล้วดูการสวนดอก
Rummenigge.
นี้ประทัดเป้
Linda pelota, qué bien lo vio. Van Dijk recupera la pelota.
โอ้โห ไม่ได้วะ จะได้ยิงไหมเนี่ยพวกถามจริง ถามจริงจะได้ยิงไหมเนี่ยโอ้โหหอมแดกฟานได
Lam. ¿Qué hizo?
ฮ่า ฮ่าฮ่าฟานไดเล่นตลกละ หกสู้คณะ
Ribery que mete el centro.
สวย
La saca justo con buen rechazo.
แต่มันก็มีข้อเสียนะเห็นไหมเวลากองหลังได้บอลเนี่ยมันจะ เสียบอลง่ายเพราะว่าการครองบอล
5, 4, 3, 2, 1. Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido.
balance อะไรมันไม่ดีแล้ว มันส่งช้านะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
El reloj marca que se ha terminado esta historia.
ถ้าไม่ จำเป็นเนี่ยอย่าส่ง ให้กองหลังเด็ดขาดนะ ครับผม
Han logrado una victoria enorme.
เกมนี้ก็ดูดิเก็บ
Dieron un paso magnífico, logrando esta victoria, sumando de a 3 en una verdadera
clean sheet ไปอะครับ ไม่ได้ยิงแม้แต่ลูกเดียวพอจะส่งให้พี่โดเนี่ยก็เจอ สกัดส่งให้พี่โดก็เจอสกัดแล้วก็ต้องส่งให้ลา
fiesta del fútbol.
มีนบ่อยหน่อยสุดท้ายลา
Mbappé fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
มีนก็ปั่นไม่ เข้า ดูเมสซี่เป็นตัวอย่างนะไอ้น้องลามีนว่าการปั่นบิดเคเลอร์เนี่ยควรปั่นยังไงให้มันเป็นประตู
Realmente jugó un partidazo. ¿Y qué te pareció el partido, Diego?
อ่ะแค่นั้นแหละ
Gran rendimiento de los defensores y el arquero.
โอ้ไม่ได้เฉิดเลยนะครับผมสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดดูนี่มันได้เท่าไหร่วะ
Tuvieron un nivel extraordinario para dejar
โหโรนัลโดอยู่ ที่โหรองสุดท้าย
su arco en cero.
Llegamos al cierre, se acabó una nueva jornada.
5.5 ไม่ได้เฉิดแล้วได้คะแนนแบบ
Muy buenas noches y muchas gracias de parte de quien les habla,
รองบ๊วยอะครับ เจอฟันได้ผมประกบอะแค่นั้นแหละก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับสูตรสไตล์การอัพของผมนะครับผมคิดมาอย่างดีแล้วแค่นั้นแหละคุณผู้ชมคำพูดไม่ต้องสวยหรูดูการกระทำเอานะครับผมว่าพี่โดเนี่ยได้ยิงซักกี่ลูกได้เฉิดหรือเปล่าในเกมเนี่ยโอ้โหบอกตรงว่าสุดสไตล์การอัพกับที่บูธเนี่ย
Rodolfo De Paoli.
combo กันด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟานไดเห็นหลายคนเขาขอมากันเยอะ สุดท้ายแล้วก็ทำให้แล้วนะครับเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.